ถามทางเลือกเลย
มันไม่มีทางให้เลือก ไม่น่าถาม
<laughs> เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด วีออสไปทุกที่ที่มีทาง เดี๋ยวเราไปทางใหม่อีกแล้ว
ไม่ไปได้ไหมทางใหม่
ทำไม
เอาทางชัวร์ๆไปได้เลย
ทาง
ขี้เกียจบุก
ทางใหม่
มึนน่ะเวลาบอกมาที่เดิมตรงไหนวะที่เดิมไปแต่ที่ใหม่ๆ
<laughs> ยิ่งเราไม่เคย
เจอกันที่เดิมนะไม่ต้องพูดไม่มี
ไม่มี
อืม
ลุงใหญ่ไม่มีที่เดิม ลุงใหญ่มีทางเท่าไหร่มีถนนกี่สายลุงใหญ่ไปหมด เมื่อก่อนเนี้ย ชอบขี่รถเที่ยวกับภรรยา มีซอยไหนก็เข้าไปเรื่อย เข้าไปเรื่อยเลย หา ประสบการณ์หาความสนุกสนานความรู้
ต้องขี่ ถ้าหนูขี่จักรยาน
เอออย่างนั้นยิ่งดี
ขี่ ทะลุซอกซอยตอนเย็นก็เดินเดินเดินออกกำลังกาย
ที่ไหนบ้านหนูอยู่ที่ไหน
อยู่ติดใกล้ๆคลองแสนแสบอะ เวลาจะไปห้างไปซื้อของก็เดินไปเดินไปเดอะมอลล์
โอ้ เมื่อวานนี้ลืมของกลับไปที่คลองแสนแสบเลยเหรอจากมหาชัยเหรอ
อืมไม่อยากจะพูดอารมณ์เสีย
กลับ กลับไปถึงคลองแสนแสบเลยเหรอ
ใช่3 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะ
เวรกรรม
แน่ถ้าคิดระยะทางนี่ป่านนี้นี่ถึงสมุยอ่ะ
เออ เครียดเลยอ่ะ แล้วโทษกันไปโทษกันมา
ไม่โทษมันพูดไปมันไม่มีประโยชน์อะไร ขับแล้วกันจะนอน แล้วก็เออคิดในแง่ดีเราได้นอนนานขึ้น
เออเออ
ใครลืมมาขับแล้วกัน แล้วก็นอนต่อ
เข้าเช้า
ไม่น่าตื่นตั้งแต่6 โมงเพื่ออะไรไม่รู้
เออเพื่อ
เออเพื่อมาย้อนกลับไป
มาสองเที่ยว ไวเลสกล่องแค่เนี้ยลืม
ไปแค่นี้หรอก
สิ่งสำคัญด้วยนะซื้อใหม่ก็ไม่ได้ หาซื้อก็ไม่ได้ ลุงใหญ่ยังไม่ได้พูดเรื่องไอ้บ้านเรื่
โอ้ย ทำไมอ่ะ
องบ้านว่า ให้เยาวชน หรือคนที่ไม่มีรายได้มากอะ ซื้อบ้านของวัดซื้อที่บ้านที่เป็นที่ของวัดอะ ก็อยู่ได้อะ โดยที่เงินเหลือไปใช้อย่างอื่นซื้อความสุขทางอื่นไปซื้อรถซื้อรถซื้อลา
ไม่มีอ่ะกรุงเทพมันไม่มีอ่ะ หนูเคยเห็นที่บางนกแขวกอ่ะมีที่วัดอ่ะ
กรุงเทพไม่มี อ้าวหนูเค
วัดของโบสถ์คริสต์
ยอยู่บางนกแขวกด้วยเหรอ
โอ้ไม่ใช่หนูทำสารคดีหนู
นั่นบ้านลุง
ไปมาเยอะ
นั่นน่ะบ้านลุง
ทุกอย่างที่เป็นโบสถ์บางนกโบสถ์ที่เป็น ไปทุกศาสนา
สวยๆที่สวยๆอะไร
ใช่
แล้วนี่มันไปออกช่องอะไรอะหนู
ไทย PBS เหรอ
แล้วแต่ว่าเราถ่ายเป็น รายการโทรทัศน์ท้องถิ่นนะ
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนกับ
เห็น
มันคือสถานีโทรทัศน์ไทย PBS แต่ว่ามันออกอากาศในช่วงเวลาบ่ายโมงคือมันจะเป็นสล็อตเวลาที่เขาตั้งเอาไว้เฉพาะว่าทีวีชุมชน แต่ทีวีชุมชนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ มีการ ผลัดเปลี่ยนกันคือมันก็จะมีทั้งหมด7วันแหละมันว่ามันจะมีอะไรแต่ว่าสล็อตที่เราจะได้ในช่วงเวลาของทีวีชุมชนเนี่ย มันก็จะเหมือนกับประมาณว่า production หรือว่าวิธีการทำงานมันจะไม่ใช่รายการที่เป็นรายการแบบใช้งบสูงเป็นรายการใหญ่ มันต้องดูเหมือนกับอารมณ์แบบ รายการที่มีสเกลเล็กลงมาหน่อย
อือฮึ
อืม อ่ะ ทางจะได้สะดวกเฮ้ยลุงเขาจะว่าลุงว่าน่ะลุงไปถ่ายเขาว่า
ไม่ว่าหรอก
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร <laughs> มอเตอร์ไซค์ตามมาเพราะ แกล้งเลย
อืม
แกล้งเลยเลี้ยวขวานะ
เออไปทางขวา
ไม่ไปนะเลี้ยวส่งเลี้ยวซ้ายเนี่ยทางใหม่
นี่มันถนนเขานะฝั่งนี้ลูกเราไปเออ
เออ ขับยากเหมือนกันนะเนี่ยตรงแยกเนี้ย
เออใช่ใช่ นี่แหละทางนี้เร็วที่สุดดีที่สุด มีตาช้างด้วย
แล้วเราจะเข้าซอยไหนอ่ะ
ไปเข้าซอยนู้น เมื่อคืนเราออกมาจากซอยไหนอะจำได้ไหม
โอ้ จำไม่ได้ไฟก็ไม่มี นี่ถนนหลักไปปากน้ำนะไม่มีไฟ
ใช่ ถนนนี้นะ รถ
บ้าบอ
รถดีๆมาวิ่งเยอะเลยรถพวก
แล้วก็รถ10 ล้อก็เยอะ
ไปถนนมันใหญ่ไปปากน้ำ เมื่อ
แต่ไฟทางไม่มีมีเป็นบางช่วง
คืน อืม
ซอยไหนคะคุณลุงคะ
นู่นซ้ายมือก่อนข้ามทางรถไฟนู่นยังไม่ถึง ซ้ายมือเส้นใหญ่ จะมียูเทิร์นพอดีช่วงที่เราจะเลี้ยวซ้ายเอาซ้ายซ้ายซ้ายชิดซ้าย ที่รถออกมาซ้ายมือเออตัดหน้าคันนี้ตัดหน้ารถโฆษณานี่
เอ้ยว่าตัดหน้าโอ้ยดูไม่ดี
เขาเรียกว่าไง
รถเขาขับช้า
อันนี้โฆษณาขับช้าไปตัดหน้ามัน
อันเนี้ยเหรออันเนี้ยเหรอ
ไปเลยตอนนี้ ไอเวียน มานี่ยังมีลิขสิทธิ์เพลงอีกหลงเข้ามาอีกหน่อยอีก เนี่ยถ่าย YouTube ต้องระวัง
มันได้ลงแต่ว่าห้ามเกิน7 วิ
อ๋อเหรอ
ห้ามเกิน7 คำเช่น
อุ้ย
ฉันไม่รู้ว่าวันนี้พอ7คำ7 วิ
เออเออไม่มี
ไม่ใช่ว่า3 วิแล้วมาเป็นไม่ใช่
อ๋ออ๋อเรารีบกดทิ้งเพราะงั้น
ไม่ไม่ หนูทำรายการเพลงหนูรู้หนูใช้ได้แต่ห้ามเกิน7คำ
เฮ้ยเลยแล้วนี่ไง ใช่เลยแล้วซอยนี้
นั่นไง
อุ้ย7 วิทีเดียวลืมเลย ถอยยาวได้ไหมเนี่ย อ๋อได้ความรู้จากน้องตู่อีกแล้ว
เจ็ดคำ
สบาย อย่างนี้พอเราได้ยินเพลงปั๊บเราก็รอให้มันครบ5คำแล้วเราค่อยกดทิ้ง
ใช่ เจ็ดแม่เจ็ดคำอ่ะ
แล้วเราค่อยกดปิด
หักกันมาก็โดนแล้ว
เออ
จบ
ฮักกันมาก็โดนแหละ5คำ
ใช่
เมื่อคืนที่เรามาไงเส้นเนี้ยตรงไป
เดี๋ยวไหน
ที่ตรงไป ที่น้องทีไม่กล้าลงอ่ะ
หนูว่าไม่กล้าลงไม่กล้า
น้องตู่กล้าลง ไม่กล้าก็จอดตรงรถจอด
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาจะลงไปทำไม
ก็เราเดินไปก็ถึงเขาแล้วไง เลยหน้ารถจอดไป จะมีช่องเดินที่เมื่อคืนเราเดินแล้วมีงัว เห็นไหมเห็นงัวไหม เอาละไปหางัวกัน
นั่นไงคุณสุรวิทย์
คุณสุรวิทย์ Open the door please ใหญ่จะไปถ่ายงัวเฮ้ยนี่มันงัวสู้กันนี่หว่าเนี่ย งัวกระทิงนี่หว่าเนี่ย
ไม่ใช่
งัวลานนี่หว่าเนี่ย ใช่งัวลานไหม โอ้ยตัวเมื่อคืนที่อยู่เนี่ยเขาอยู่พิเศษเขาอยู่เขาคนเดียวอะ อยู่คนเดียวแสดงว่าเขาเป็นงัวลานอะ ฮะ เบาหรือเปล่าก็ลง
นะกินได้นะ
แน่
แก่แล้วมะม่วงสามฤดู
<laughs>
กินได้เอาไหมเดี๋ยวตัดใส่ช่อ
เปรี้ยวนะพี่ <laughs> เปรี้ยวหน่อย
เดี๋ยวก็เอา ถ่ายเราเราก็ถ่ายเขามั่งนะ โอเค good โอ้โหขั้นตอนดีจังเลยฮะ
เราไม่ใช้บุหรี่ไงพี่ ก็ใช้กากมะพร้าวไปก่อน
เพราะเราเป็นคนดีเราไม่ดูดบุหรี่ แต่เวลาอยากดูดบุหรี่เราก็ดูดหลังกล้อง
อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
ปุ๊
ฮะ
ถ่ายเสร็จยัง ไม่ได้เก็บไว้แล้วนั่นตั้งใคร
กดไลค์กดแชร์ไม่นะ
ของนั้นรวมก่อนนั่นแหละ
จ๊ะเอ
แล้วมันก็แยก
๋
เออกามันหายเขาก็เลยเอาออก
อ๋อ ฮะนั่นแหละที่ว่าครูออกจากไอ้นั่นนะ เนี่ยปะ
อ่ะไปลุงตีก็ถ่ายเริ่มถ่ายไปบ้างก็ได้ครับ จะได้ เราก็ถ่ายซ้อน